สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ไม่ได้เก็บ
สวัสดีครับ
นี่แก๊งอะไรครับเนี่ย
แก๊งชุดโรงพยาบาล
แก๊งหมอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือเป็นผู้ป่วยน่ะหนีโรงพยาบาลมาน่ะแบบว่า ผู้ป่วยโรงพยาบาลศรีธัญญาน่ะ
จับกลับไปไหมให้จับกลับไปไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่หรอ
ยาสีฟันหรืออะไรวะน่ะ
อะไรคะสวัสดีค่ะพี่ผู้ชาย
ครับ เออเออ มาถึงก็มาโชว์สเต็ปแล้วนะ
แล้วเขามาแตะอ่างหนูอ่ะ
เรียกตังเลยเรียกค่าเสียหายเลย
เสียหายครับแตะอ่างแตะอ่างเขา
มึงมีข้าวปะวะ
มีครับ
เดี๋ยวค่อยเอา ดีครับจุนลุงสวัสดีครับ โอ้โหเฮีย สวัสดีแบงค์
ไหมไหม
โอ้โหเกือบว่ะ
ศิลา
I'm so sorry เด้อ รถพังไหมครับคุณผู้หญิง
ห้า
ยังไม่พังแต่เกือบค่ะ
ขอขอโทษนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร
โหหน้าเขายุบเลยอะ มึงพูดอะไรนะ ตะกี้มึงพูดอะไรนะ
ถามว่าเวลลี่พักแก๊งอ่ะต้อง ไอ้นี่หรือเปล่าต้องจ่ายแก๊งคอยหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคแต่ถ้าออกก็ปกติว่า
ใช่ เฮ้ยเฮียตะกี้กูนึกว่าฟันเจาะแล้วอู้ทำไมมันหน่วงจังวะ
แน่ๆเลยครับ
นี่ขนาดกูใช้คอมเทพจาก I have ซี พี ยู แล้วนะ โหเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้
โห สุดลูกหูลูกตาเลย
แค่ฝั่งเดียวนะนี่
เชดเฮ้ยนี่แก๊งชุดนอน แก๊งอะไรอ่ะ น่าทำความรู้จัก
เห็นแล้วอยากนอนเลย
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับ
นี่แก๊งอะไรครับเนี่ย
แก๊งชุดโรงพยาบาล
แก๊งหมอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือเป็นผู้ป่วยน่ะหนีโรงพยาบาลมาน่ะแบบว่า ผู้ป่วยโรงพยาบาลศรีธัญญาน่ะ
จับกลับไปไหมให้จับกลับไปไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไมกี้ครับ
เจ๊ไมกี้
ครับไมกี้ครับ
นี่มานานหรือยังครับเนี่ยมีรวยมากดูรวยมากเลยนะ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่รถตัวเองครับ รถชาวบ้านครับ พอมาครับ
อยากตีนะจังเอาเลยครับเต็มที่เลยครับ
โหแล้วเขาเปิดเพลงอะไรอ่ะใครมีงานบวชนั่นอ่ะ
หรือเปล่าโจรหรือเปล่า
ใครมีงานบวชหรือเปล่าตรงนั้น ลูกทำไมเขาดูเลิกลากไว้ตรงนั้นน่ะเราควรทำไงอ่ะ
เราควรอยู่กับที่
ใช่เหรอ
อันนี้เป็นแก๊งหญิงล้วนเหรอครับเนี่ย
เออใช่ครับเป็นแม่ลูกกัน
แม่ลูกกัน
ใช่แล้ว
หืม เคนจิคิดว่าไงวะ
ครับผม
เคนจิคิดว่าไง ขอบคุณดาวสามสิบดวงครับปนวิทย์
อ๋อนี่คือนายกเหรอ นายกเนี่ยพวกหนูใส่ชุดนี้ใช่ป่ะเพราะว่าอยากให้นายกภูมิใจว่าใส่ยันชุดโรงพยาบาลเลย
ไอจิกูว่าเขามีใจให้มึง
ฮัลโหลหัวไล่ฮัลโหล ฮัลโหลหัวไล่
ไอจิกูว่าเขามีใจเว้ยจิ
ไม่ได้ครับนะไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
มันมันไม่มีให้กดอะไรเลยอะ
ลูกมันต้องมีสิมันต้องมีให้กด E กด X กดเลข
อันนี้เข้ามานานหรือยังครับเนี่ย
กด X ป่ะกดน้องกด
นานแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ
ปีเดียวครับประมาณ
มีอะไรให้แก้
ถึงปีประมาณนั้นนะ
วันนี้อยู่มานานแล้วเหรอ
อะไรนะคะ
อยู่มานานแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเพิ่งเพิ่งกลับมาเล่นค่ะ
อ๋อ
ใช่
ว่าไม่เคยเจอเลย
เดือน
แล้วแล้วนั้นลูกคุณหรือเปล่าครับข้างหลังเนี่ย
ใครเนี่ยลูกถอดหน้ากากสิ ใช่ใช่ค่ะ
เต็ม
ไอเต็มไอสมปล่อยค่ะ
โอ้โห
สมปล่อย
แล้วคนนี้คนนี้เป็นอะไรอ่ะคนนี้เล่นแป้งเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เล่นแป้ง
ชื่ออะไรเนี่ย
กินแป้งเป็นอาหาร
หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อคามี่ค่ะ
คามี่
ถูกต้อง
อือหือ แม่เขาดุป่าวะมึงว่าไอเคนจิ
นั่นดิครับ
อยากรู้ต้องถามโบ๊ทนะ
โบ๊ทไหนอะ
โบ๊ทไหน แปลกๆละ
นั่นแหละครับโบ๊ทนั่นแหละ
มันมีสองโบ๊ทครับโบ๊ทสวิตตี้กับโบ๊ทเบลตี้
ชัวร์ พันธง
มีฟันธงด้วย
อ่ากระโดดน้ำไปหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่ต้องฆ่าตัวตายก็ได้ลูก เรื่องแค่นี้เอง
กูรู้ละไปเราไปกันเถอะ เราไปหาเหยื่อรายต่อไป
เอ๊ะทำไมรถมันไหลลงมาเรื่อยๆอ่ะ
เรียบร้อยรถพังขับไม่ได้ อ่ะทำไมมึงไม่สนใจแล้วหรอหรือว่ามึงหันไปชอบผู้ชาย
นะ
หรือเพราะว่ามึงมีจุ้นอยู่หรือยังไงหรืออะไร
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะนะหลานน้ำมันไม่เข้าเมืองมาสี่วันแล้วนะ
ใช่โอ้โหนี่มึงขนาดเช็ค whitelist เลยเหรอวะ
ไม่ได้เช็ค ก็ไม่เจอสี่วันอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ค่ะ
โหตกปลาอยู่คนเดียวนะไม่กลัวโจรเหรอครับเนี่ย
ก็กลัวค่ะ แต่ก็
เหงาไหมนี่
ต้องทำมาหากินน่ะ
โอ้โห เข้าใจครับเข้าใจสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
เชี่ย ทำไมที่ตกปลามันฮอตฮิตอย่างนี้วะไกลสุดลูกหูลูกตานี่คือ
ยังมีอีกฝั่งนึงนะนี่อันนี้แค่ฝั่งเดียวเองอะนะ
สหกรณ์ชาวประมงแห่งวอซิตี้ ถูกต้องมุ้ย อุ้ยอ้าวไอ้เหี้ยลืมดูข้างหน้า โหฝั่งนู้นมีอีก
ว่าสรุปเมื่อกี้ทองอ่ะรับมาร้อยแปดสิบป่ะ
ค่ะ
มีคนนี้ตกคนเดียว
โมโจรับร้อยแปด
แถมหน้าเหมือนผู้ชายด้วย
สวัสดีครับเป็นผู้ชายครับ
เขายังไม่ได้มาส่งสามพัน
เป็นผู้ชาย
ถ้าสามพัน
แต่บอกเขาไปแล้วว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ร้อยเจ็ดแหละแต่นี่
ชื่อผักครับ
ต่อรอง
ชื่อผัก
ใช่ครับ
ผักดอง
เขาเขาต่อรองว่า
ใช่ครับ
ถ้าสมมติตอนแรก
อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ว่าห้าพันแท่งจะได้ร้อยเก้าสิบ
ใช่
อ๋อ
เขาขอว่า
โอเคครับขอให้โดนปล้นนะครับ
ร้อยเก้าสิบได้ไหมพี่เอวาเลยและให้ร้อยแปดสิบเพราะเขาทำคนเดียว
ลงมาข้างล่าง
เยสนี่เต็มคันชัวร์เต็มคันชัวร์ชัวร์ร้อยเต็มคันชัวร์
โอเคใช่ปะ
เยสเคชายสี่หญิงสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
ผมไม่เกี่ยวครับ
สองกระป๋อง
ฮะ
ใหม่
ใครคือเด็กใหม่ครับเนี่ย
อ้าว นี่ใช่ลูกน้องของเจ้าขาไหมคะเนี่ย
ใครคือเจ้าขาครับเนี่ย
แสดงว่าไม่ใช่คนละคน
เอาไม่ไม่ใช่เด็กใหม่หน้าสภาเหรอคะ
ใช่ ไม่ใช่
เอ้าวันนั้นเขายัง
คนละคนคนละคนแล้ว
หน้าเหมือนเลยอ่ะ
จำผิดคนหรือเปล่าครับ
คน
เขาเขาบอกเออน่าจะผิดคนแหละ
อ๋อ
ถ้าความจำไม่
อันอันนี้แก๊งไฟโรสใช่ไหมครับ
ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นประชาชนปกติเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ แก๊งอะไรนะบอกเขาไป
แก๊ง
จุ๊บเลยนะ
โอเคไปบอกเขาไปไป
จุ๊บงะค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ชื่อแกงครับชื่อแกง
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ได้
จะถามชื่อ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไปดีกว่า มันไม่มีตัวท็อปเลยอ่ะไม่มีตัวท็อปเลยอ่ะกินจี นี่แก๊งอะไรวะ เฮ้ย มาร์ทไรเดอร์ป่ะนั่นน่ะแต่งตัวอ๋อคนญี่ปุ่น โอ้โหแม่งดูดิอยู่กันเป็นคู่ตกกันเป็นคู่ เชื่อป่ะถ้าเกิดสมมติโดนปล้นอ่ะวิ่งหนีกันกระเจิงแยกย้ายกันหมด ดูดิ
ว่าละเดินลง
เฮ้ยเช็ดเข้อันนี้อันนี้เฟี้ยวป่ะค่อนข้างเฟี้ยวชายหนึ่งหญิงสอง
เวอร์มาก
น้าใจเย็นนี่ป้าหนู อันนี้ก็มีหนู
เฮ้ย
อ๋อ
หนูได้ยิน
หนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูไม่บอกหรอก
เออเรื่องของมึง มีแค่นี้ใช่ป่ะ
ฝั่งนู้นครับตรงไปอีกเลย
มีอีกเหรอ
ข้ามเออข้ามไปแหลมนี้ไปอ่ะ
มันจะมีเหรอวะคนตกปลา
ผมว่ามีมันต้องมีอยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะมีฝั่งเดียว
คือกูต้องข้ามแหลมบาลีไฮนี่ไปถูกต้องไหม
ถูกครับ
เชี่ยมันเขาไม่เบื่อกันเหรอว่าตกแต่ปลา
เฮ้ยแต่ตรงนี้น่าจะน้อยไปก่อนนะ ก็ไม่น้อยนะครับนะก็เยอะนะก็เยอะอยู่นะ
การเด็กใหม่ไปซะแล้วกู
เงินในการตกปลาชัด
โอ้ปลาสองสองตกปลา เจ็ด ดีนะเขากระจาย section กันเนาะ เฮ้ยคนนี้คนนี้เฟี้ยวว่ะเหลาใหญ่เลยคนนี้เฟี้ยวว่ะ อ๋อมากับแฟน
แต่ก็อยู่ด้านล่างนะ
อ๋อ
แฟนวิ่งมาเลยดูดิ
หวงหวงจัดไงหวงจัดปลาเซล หวงจัดปลาเซล โอ้แต่งตัวอย่างนี้รู้เลยอันเพลง
สวัสดีครับนะไอ้นะ
ว่าไงอันเพลง ว่าอย่างไรอันเพลง
มีเรื่องมีเรื่องปรึกษานิดนึง
ได้เลย ลงลงลงมานะแป๊บนึงเดี๋ยวไปนี่กัน
เค็มนะ
แย่มาก
เค็มแต่ดีนะได้ข่าว
เอ๊ะ
ไม่ใช่หรอ
ยาสีฟันหรืออะไรวะน่ะ
อะไรคะสวัสดีค่ะพี่ผู้ชาย
ครับ เออเออ
เออ
มาถึงก็มาโชว์สเต็ปแล้วนะ
แล้วเขามาเตะอ่างหนูอ่ะ
เรียกตังเลยเรียกค่าเสียหายเลย
ค่าเสียหายครับเตะอ่างเตะอ่างค่าเสียหายครับ
ค่าไหมครับค่าไหม
ค่าเหรอฮะ เนี่ยมันทำให้หนูฉี่แตกหนู
สวัสดีเป็นลิตาครับ
เพื่อนจ่ายมาเลย
ฉี่แตกเลยเหรอ
ก็ว่ากินไอ้ตุตุ
หนูตัวหนูตัวใจหนูฉี่แตกเลยอะจ่ายมาเลยค่าเสียหาย
วันนี้น้ำมันอุ่นเออ
ค่าเสียพี่ชายคือใครอะ
ช่วงนี้กระแสน้ำอุ่นกำลังมา
พี่ชายคือใครอะแฟนพี่สาวเหรอ
ถามถามดู
เขาเป็นใครอะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ว่าชอบแมน ว่าชอบแมนเฮ้พี่อุลีใส่หน้ากากหนูกลัวหนูกลัวพี่ชาย
กูกูกลัว
กลัวหนูกลัวหนูไม่ชอบอ่ะ
นั่นแหละเด็กดื้อจะต้องโดนแบบนี้แหละ
หนูกลัว
<laughs>
แล้วแล้วไม่อยู่แล้ว
ไอ้ตายแน่ไอ้เด็กน้อย
หนูกลัว
เลิกดื้อยัง
อยากไปได้อยากไปได้ได้แล้วครับ
พระอ้อมแตกแน่
โอ้
นั่นแหละครับคุณผู้ชม
กลัว ทำงานไม่ได้เลยหนูกลัว
โดนตบผ้าอ้อมแตกแน่ไอเด็กเวน
ไม่ได้ใส่ผ้าอ้อมแล้ว ใส่กกนแล้ว โจแล้ว
มันก็เลยทำน้ำอุ่น
ทำไมรีบโตจังอ่ะตอนแรกไม่เห็นโตเลย
ไม่เอาไม่อยากเด็ดแล้ว ไม่อยากไม่อยากเด็ดแล้วครับ
น่าจะเข้าแก๊ง
เลิกดื้อแล้วเหรอ
ดีแล้วครับเข้าแก๊งอะไรอ่ะ
เลิกจะเลิกถ่ายตังค์พี่ยัง
เลิกถ่ายตังค์เลยเลิกถ่ายตังค์เลยถ้าโตแล้วเลิกถ่ายตังค์โตแล้วนะ
ว่าไงเพลง
อ่าพอดีพี่ชมเขาฝากถามมาว่านะพอจะแบบมีแบบผู้หญิงที่แบบอยู่ในเมืองแบบ อะไรนะคะนะๆอะอะไรไม่ไหว
พวกเองไม่ไหวหรอกจริงๆมันมาปรึกษาพี่แล้วพวกเองมีกันแค่เจ็ดคนเอง
อุ้ยนะ ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบยังไงอะ
จะยี่สิบคนแล้ว
อย่าดีกว่ามันเหนื่อยนะเว้ย
อยากสร้างเหรอ
เอาข้าวมาจานหนึ่งสิอันเพลง
เลขเลขครับนะ
เลขสองศูนย์เจ็ดแปด อย่าดีกว่าเว้ย
อยากสร้างขึ้นมาเหรอนะ
ทำแก๊งก็มันลำบากเว้ย อะไรปะ
อืมจะเป็นแก๊งแบบแข็งแรงไงนะ แต่แต่คัดนะคัดคัดหนักเลยอะ นะแบบมีใครแบบน่าสนใจไหมนะ
ไม่มีอะดิ พี่ว่าเองอย่าดีกว่าหาเรื่องเชื่อพี่ดิ ขึ้นไปก็โดนเขาตี
พี่ดู พี่ชมบอกเราต้องเป็นแบบหญิงที่แกร่ง
เป็นไปไม่ได้สุดท้ายก็โดนกระทืบอยู่ดี
ใครจะกระทืบ
อ้าวเองลองคิดดูนะถึงเองจะเป็นผู้หญิงที่มีอาวุธไปก็เถิดสุดท้ายเองก็ต้องมีผัวถูกต้องไหม
อะ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วพอเองมีผัวเองจะต้องโดนผัวเอาไปนัว แล้วเองจะเก่งยังไงในเมื่อเองก็ต้องแพ้ผัวเองอยู่ดี ถูกต้องปะล่ะ
นะ ไม่เกี่ยวสร้างแก๊งแบบต้องเป็นแก๊ง เขาแบบอยากได้หญิงที่แกร่งเฉย
โอ้ยลำบาก
ๆเอ้ย
แต่ทางอื่นเถอะ
อะไรทางอื่นนะ
แต่ขึ้นแก๊งเลย แก๊งเยอะแล้วอันนี้พูดจริง
ยี่สิบยี่สิบกว่าแล้วมั้ง
ไม่ตอนนี้ห้าสิบกว่าแก๊งแล้วพอแล้ว
เอาแต่หนูอยู่ไพ่ก็ได้นะแก๊งหนูอะ
อันไหนพิมพ์พิมพ์พิมพ์ชื่อส่งมาดิว่ามีใครบ้าง
พิมพ์ชื่อ
จะได้ประเมินให้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรียกคุยใหญ่ ครั้งใหญ่
คุยที่ไหนอ่ะ
คุยน่าจะคุยที่แลนด์เขียวค่ะ โทรมาค่ะนะ นาอยู่หรือเปล่า
ไหนไหนไหนเรามาเรามาลองบอกรายชื่อสิมานี่สิ วิปเปอร์ก็ได้อ่ะวิปเปอร์ก็ได้อ่ะ
มีพี่ชม แล้วก็พี่ควีนพาสต้าหวานจุย อันเพลง แล้วก็สนุกี้
ไม่มีใครเรียกช่างว่ารถช่างมาจอดหน้าสภา
หนูลืมอ่ะแต่รวมๆแล้วมันเกือบยี่สิบแล้วอ่ะ
น่าน่าจะรถพี่แม่งครับ
มันไม่ได้ขับแลมโบหรอ
สมาคมแม่บ้านมาเลย
สีสีเนี้ยของพี่แม่ง
เขียวนะแต่มันไม่ต้องปกติมันขับแลมโบ
หาเรื่อง
อะไรนะ
หาเรื่อง
ไม่เห็นตัวมันนะ
มันไม่มีเรื่องหรอก
คือบางอาอาถามหน่อยคือเองไม่เคยเองเองไม่คิดบ้างเหรอว่าเองจะแบบ หาฟงหาแฟนแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แม่อยู่กับเอวาค่ะออกมาหา
อ๋อโอเค
มาที่ข้างนอก
ต้อง
รับเด็กให้หน่อยนะคะมีคนจะเข้าไป
ไม่คิดเหรอไม่คิดเหรอ
โอเค
รับแล้วพี่
ค่ะ
ไม่ พี่ชมเขาก็อยากแบบอยากสร้างแก๊งมาแบบ อะไรเงี้ยเขา
เพื่อสร้างแก๊งมาเพื่อ
อุ้ยอ่า ไม่สนับสนุนหรอถามจริง
มันไม่ไหวคือพี่ดูจากลักษณะของพวกเองแล้วมันไม่ไหวจริงๆเว้ยอันนี้พูดจริง
อืม
คือมันไม่ใช่ไม่อยากสนับสนุนนะแต่พี่กลัวพวกเองจะเหนื่อยเว้ย
แบบอนาคตใช่ไหมนะ
อืม ไปเล่นอีกแบบหนึ่งไปไปเล่นอีกแบบหนึ่งไป
ไหนอะนะ
ไปเล่น underground ไป
หรือเก่ามันต้องหกสิบเนี่ยนะใช่ไหม
ไม่จำเป็น เดี๋ยวไปอยู่รวมๆกันเดี๋ยวแม่งก็เต็มเองอะจริงไหมล่ะ
ใช่ใช่
เอออย่าหาเรื่องเลย
แต่แต่ตอนมืดๆเดาเพลงให้พี่ชมโทรหานะอีกทีก็ได้
โอเค อย่าหาเรื่องเลยเชื่อพี่ โอ้กูฟังแล้วปวดกระบาล
เด็กเวรไปไหนแล้ววะ ฮัลโหลไอเด็กเวรตะกี้ไปไหนแล้ววะ
ครับครับ น่าจะไปขายน่าจะไปขายของแล้วครับ
ไม่ยังยังเป็นมิตรอยู่แถวนี้แหละทำตัวเป็นมิจฉาชีพอยู่แถวนี้แหละ
ไอ้เหี้ยเกนจิไปไหนวะ เหี้ยสหพันธ์ตกปลานี่แม่งแบบสบายไปแล้วว่ะอ๋อพวกนี้น่าจะมีบัตรโปรเทคมั้ง ไอ้เหี้ยเกนจิอยู่ไหนเนี่ยไอ้เกนจิอยู่ไหนเนี่ยเกนจิ
ตอนนี้ต้องกดกินใช่เลย
กูอยู่ตรงผู้หญิงที่ใส่ผ้าพันคอลายเสือดาวตรงเนี้ย
ยากเลย
มึงอยู่ตรงไหนอะ
อยู่หลังนะครับหลังนะหลังนะหลังนะ
เอา อีหน้าเฮีย
โจจีบหมออีกแล้วค่ะ
ดีครับกินแล้วครับผมทาง ไอ ซี แพ้ ไอ ซี โอ ซี ก็ยับโอ้โหเฮียอะไรวะน่ะ เกินไปแล้วไอ้พวกเนี้ยเกินเกิน สามหกแปดห้าสามก็ถูกกันนี่หว่า